อเสวัสดีนะคะวันนี้เช้าวันอาทิตย์ตอนนี้9ก้าโมงนะคะโอ๊ทกำลังย่างไก่อยู่นะคะให้ดูนะย่างไก่วันนี้เปิดสองเตาเลยมีไงเตาก็ดีอีกอันนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวก็จะไปปาร์ตี้บา้านเพื่อน เขามีปาร์ตี้ฮาโลวีนากาันแล้วก็อาหารไทยแล้วก็ให้แต่ละคนก็เอาอาหารกันไปคนละอย่างก็เลยทำปีกไย่างหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มาย่างตอนเชา้านะะแล้วเดี๋ยวยังไงตอนสายๆนะคะเพราะว่างานเขาบ่ายสองนะคะ good morning now is nine o'clock on sunday i am i am uh crew the chicken wings because in the afternoon we are going to friends house for the party today we have Halloween party Everybody will wear costume. But I don't really have any costume, so we'll see. I have two two wings. Yeah, I make it twenty. I think twenty wings. See you later bye it took about thirty six minutes and my wings are ready. The color looks very tasty. I grilled them a little bit burned so the meat inside will be very very tender and juicy I guess I didn't taste them yet. I hope they are not salty. โ okay. อเคเ็ามาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเขาอยู่ในป่านะคะแล้วก็ทางขึ้นจะเป็นเหมือนเป็นเนินอะ่ะเนินเขาไปด,ดูนะคะนี่คะ่ะเป็นเนินเลยใบไม้กำลังร่วง เจอเอาคันเล็กมาไงว่าเดี๋ยวไม่เจอคงกลับก่อนแหละนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูเมื่อกี้เห็นในบ้านอะ่ะในบ้านเขาแต่งเป็นห้องฮาโลวีนอยู่ในป่าจริงๆนะเนี่ยนี่ค่ะเข้ามาก็เจอฮาโลวีน ของบ้านาแต่งไว้นี่ให้อยู่ห้องนี้นะน่ากลัวเปล่าว้าวจร e s แม่ะอันนี้คุณยายคุณยายแม่ชีกับอลบสเตอร์น้อยนะคะนี่คนนี้ใครอะ่ะคนนี้แม่ครัวแม่ครัวจะเอาอบสเตอร์ใส่หมอ้อพี่โอ๋พี่โอ๋เป็นอะไรอะ่ะเพลิมฮะเพลิมพลกิมอ่คุณพลิมนี่นะคะกระโปรงยาวลากกำลังทำผลไม้กันนะคะ นี่คือหนุ่มเจ้าของบ้านนะคะ Hi Who are you? I'm a pirate. Okay. Who are you sir? I only put on my Jawah. j a w a Okay. He's not ready here. Okay. <laughs> And turn the light on please. Hey ho. Oh. Great. <laughs> Sorry. Great job. And then look at other ladies. Ah Hi. please tell me who are you guys? Who are I you? Am and my pirate. <laughs> my pirate <laughs> Oh okay, very pretty together. <laughs> Excuse me. Who are you? I don't know. <laughs> Native, Native, Native Indian. Native Indian. o okay. k and y a who are you the green skirt I'm a Saint Paul girl Saint Paul girl okay pretty มันเป็นเจมันเบียร์สามีเขาสามีเขาเป็นเจมันเป็นคนดืเบียร์มานั่งเม่นหนึ่งจะเอียเป็นคนดืเบียร์โอแต่ว่าลูกมาจากอื่นอื่น Superman <laughs> อาหารกันดีกว่าม่าเมียได้บ้างอันนี้คือปีกไก่ของป้าโอนะคะอันนี้คือเร oh, <I> ียกว่าอะไราพี่โอเมีย่ยงสดเี่ยงสด,ดของพี่โอนะคะก็ <Yeah. S 1> มีแกงแกงดอกไม้ สติงโรล้กหน่อไม้ของน้องแทม์ขาไปก่อนแล้วก็มีผักนะคะข้าเพียงนี่อันนี้ะลรเ่ยข้าวหีบข้าวข้าวสวยนะคะแล้วก็ลาบต้มเดี๋ยวเราไปดูผลไม้กันบ้างนี้ถ้าจะเตรียมทำส้มตำมานะเอ๋นี้ก็มีขนมและผลไม้นะคะ Uh, my documentary today is the native Indian. She is the first Indian that was washing the dishes in the sink. Well, never seen anywhere before. Who are you? Who are you? Oh, oh. No. Wow. ฮัลโหลอาร์เนลโด้ฮัลโหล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 

I didn't talk with you yet. Who are you? Hi, I'm a Red riding girl. Okay, and why you have little. you always carry the basket? Because the Red riding Hood always have a basket. Okay, yes, look, I look. am visiting my grandmother. Okay, nice to meet you. Okay. Yeah. Hi, pretty girl. I heard about you have uh, your buddy. Can you introduce buddy yours? James. Yeah. James. I hear you. Oh oh, look yeah. who is her buddy. Yeah. Who are you? I'm Grandma wolf. Oh, Grandma wolf? Okay. <laughs> wow. <Whoa>. Very nice. <laughs>

oh yeah so like that's the way. yeah do you have do you have spring with you tonight uh no i have matt anthony over there can you hi. introduce him to us oh uh, yeah um, yeah over there okay hello matt anthony <laughs> it's over there oh hi okay. okay can you take him stand with you oh okay hi. <laughs> okay let's okay, go oh, sorry okay thank you nice to meet you ้องอนเอาแบบหลังชัดหน้าเบลอด้วยเอาแบบแผ่นมาป่าชันแล้วแบบหนูน้อยหมกแดงเบอลออ,อยู่ข้างหน้าอ๋อฉันหนาวใช่ๆน้ำทำได้ยังไงคะ okay, งน้ำแมิกก็พีนิกกพอ่าอะไรเนี่ย

อย่างนี so ้เลยเดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้ถูด้วยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายรูปกค้กก่อนนะเดี๋ยวให้เราถ่ายรูปกค้กก่อนเดี๋ยวพี่เกตเลยจะไปอยู่ข้างหลังถ่ายรูปตุ้มรูปสวยมากเลยนุ้มวิสเข้ากันเลยแอนตี้ัองนะเนี่ยเขาตัดเองตัดผมนะพี่สอนพี่ตัดมาก How many more should I cut? Is that enough for now? Excuse me? How do you like the cake? Great. Great. Did you buy it yet? <laughs> okay. It's a good life. เราชอบชิ้นเล็กๆเ,เค้กเขามีเลเยอร์ด้วยนะคะอะไรบ้างก็ไม่รู้ผลไม้รวมมั yeah, ง้งไม่รวมบูเบอร์รี่โเคค่ะขอชิ้นเล็กเลยค่ะ <laughs> <laughs> Hi Creo Hello How do you like the cake? I uh, haven't tried yet, i gonna oh. try it now. <laughs> okay. Um... My first bite on my face, so good. So good. What is that <laughs> face? <laughs> you, create or some face <laughs> <better> of people. <laughs> I think this is from the last party. Yeah, right. <laughs> Show me. <laughs> <laughs> See? Oh! oh. The red ready. How do you like the cake? Yeah, It's good. It's good. Um, <Yeah. S 1> um. า่ยน่ย